นั่นก็คือคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมครูของทุกท่าน นั่นคือครูคนที่หนึ่ง หรือศาสดาของทุกศาสนา ที่ให้เป็นครูแก่เรา ลำดับต่อไปขอทุกท่านก้าวเป็นก้าวที่สองขอโอกาสนะคะก้าวที่สอง ก้าวที่สอง เป็นการรำลึกถึงผู้มีพระคุณที่สอง นั่นก็คือพระในบ้าน คือพ่อแม่อุปการีผู้มีพระคุณในการอบรมเรา และก้าวสุดท้ายก้าวที่สาม ขอให้ทุกท่านได้ก้าวที่สามพร้อมกันอย่างมั่นใจ นั่นก็คือท่านได้รำลึกนึกถึง บูรพาจารย์ ผู้เป็นครูที่ประสิทธิ์ประสาทให้วิชาแก่เรา นั่นก็คือ พระคุณ
แจ้งดีบ่บัดเนี่ย
และ
เทียนมันดับเด้
ขอเชิญทุกท่านค่อยๆก้าวมาตามเทียนเบื้องหน้าพร้อมกับร้องเพลงครูในดวงใจพร้อมๆกันเชิญค่ะ
นู่นไปจุดข้างหน้านู่น
ทุกท่านค่อยๆขยับพร้อมกับเสียงเพลงร้องเพลง ค่ะค่อยๆขยับนะคะและบรรจง วางเพื่อให้เทียนเหล่านั้นหลอมรวมแล้วก็ส่องแสงสว่าง เจิดจรัสให้กับพ่อครูแม่ครูพร้อมกับส่งต่อไปยังลูกศิษย์ทุกคน ขอบพระคุณพ่อครูแม่ครูผู้อาวุโส พ่อครูแม่ครูผู้ทรงคุณค่า และขอแสดงความยินดีกับพ่อครูแม่ครูที่เข้าสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จจากการภาคเพียรในปีนี้ค่ะ แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้อำนวยอวยพร ให้
เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
ค่ะ ขอบคุณท่านค่ะ ค่ะ ก็เมื่อกี้ยังไม่จบนะคะ ขอบารมีคุณงามความดี ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นปู่ตาราศีสไล พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี เทวาอารักษ์ปกปักรักษาจากทุกสารทิศช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้พ่อครูแม่ครู ทุกท่าน
ไฟไหม้ไฟไหม้
วันนี้และไม่ได้มาขอให้พบแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ว้ายไฟไหม้
ที่ปรารถนาทุกทุก
ไฟไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณทีม unseen ถิ่นราษีไศลนะคะนำโดยท่านผู้
นี่ไฟไหม้
พันงาม
ไฟไหม้กระดาษนะ
สำราญบุญ
บ่ทันติดอยู่
แม่ครูวาสนากตะศิลานะคะ วันนี้เป็นผู้นำในการจุดเทียนปณิธานนะคะ
จุดเทียนปณิธาน
สืบสานอุดมการณ์ครูไทยนะคะ
จุดเทียนปณิธาน
เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็วันนี้ เรา
โอ้ย
ชาวครู
เอ้าไหม้กระถางแล้วบัดนี้
ได้อย่างสม
ไฟไหม้กระถางแล้วพี่น้องเอ้ย ไหม้โต๊ดพร้อมเนี่ยบัดนี้ โว้ย ไม่ไม่
ในช่วงของนะครับ
โอ้ไฟไหม้
นะครับจุด
โอ้เขาทางเขาทาง
ก็ยัง ครับ
นี่ครับ
ก็เดี๋ยวปฏิมาขอไปยังครับปล่อยเลย
<laughs> เอาเออโอ้ยห่อนห่อนห่อนนะพี่น้องเอ้ย
ระวังไฟด้วยนะครับ
ไฟปณิธานนะครับ